ที่ดินรกร้างว่างเปล่าเพราะสภาพดินเปรี้ยวบริเวณหลังสำนักงานเกษตรอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี กลายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างประจำตำบลตุยง หลังจากไรตรงสมาแอ ประธานชมรมสตรีสายสัมพันธ์ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ พร้อมสมาชิกเข้ามาร่วมกันบุกเบิกที่นี่ ไรตรงสูญเสียสามีในวัยที่เพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัว แต่เธอก็เข้มแข็งเร็วมากไม่ยอมจมอยู่กับความทุกข์โศก จนทำให้การรวมกลุ่มสตรีม่ายที่นี่มีพลัง ทำอะไรได้หลายอย่าง แต่สิ่งที่ได้ผลชัดก็คือ การรวมกลุ่มแลกเปลี่ยนพูดคุย ได้ช่วยฟื้นฟูและเยียวยาจิตใจไปในตัว นอกเหนือจากความช่วยเหลือที่ได้รับจากศูนย์เยียวยาประจำอำเภอหนองจิก
ทางโรงพยาบาลหนองจิกก็ได้ดูแลด้านสุขภาพจิตสำหรับผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ ก็เลยได้ร่วมเข้ากลุ่มแล้วก็ได้มาพูดคุยกับ ทีมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วก็กลุ่มกันเองว่าเรา จะมีการจัดตั้งกลุ่ม เพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนในการขอโครงการ หรือว่าอะไรต่างๆจากการช่วยเหลือช่วยเหลือของภาครัฐ แล้วก็จะมีทีมงานของศูนย์สุขภาพจิตที่สิบห้า ครั้งแรกที่ได้เข้ามาร่วมรวม รวมกลุ่มแล้วก็ได้ช่วยเหลือกลุ่มในการจัดตั้งชมรม นะมีการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขยาย แล้วก็ อี เอ็ม บอล แล้วก็ทำอาหารปลาดุก แล้วก็ทำกระถางน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้า ค่ะเรามีหัวอกเดียวกันเหมือนกับมีแผลที่เหมือนกัน ซึ่งต้องรักษาด้วยคนป่วยเหมือนเหมือนกันเข้ามารักษา ซึ่งมันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่เรายืนหยัดอยู่ได้จนถึงปัจจุบัน
เราได้มาทำงานด้วยกันแล้วก็ได้ผูกพันกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นตั้งแต่เริ่ม ขุดหลุมตั้งแต่ขุดหลุมปลูกผัก ช่วยกันทำคอกเป็ดคอกไก่ช่วยกันขนดินตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วก็ช่วยกันรดผัก มาช่วยกันทำอาหารเป็ดทำอาหารปลาดุก ก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้น
ไรตรงสมาแอจะกลับเข้าบ้านต่อเมื่อเสร็จภารกิจเพื่อคนอื่นๆแล้วเท่านั้น แม้เธอจะสูญเสียสามี แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและผ่านไป ไม่สามารถบั่นทอนจิตใจของสตรีม่ายผู้เสียสละคนนี้ได้เลย